ทุกคนอันนี้ ผักนี้ชื่ออะไรนะครับ กินได้หรอ อันยองสวัสดีครับทุกคน อากาศประเทศไทยทำไมมันร้อนแบบนี้ ขอซื้ออาหารทะเลไปตำกินแซ่บๆดีกว่า อาหารทะเลที่ไทยราคาไม่ได้แพงนะครับ ที่เกาหลีแพงคักแพงแน่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยวันนี้ได้ซื้อกุ้งปูปลาหมึกจะเอามาตำรวมกันไปเลยซื้อของเสร็จแล้วโอปป้าขอตัวกลับบ้านก่อนนะ ขนาดขับรถกลับบ้านนั่นเองจอดรถพุ่มพวงโอปป้ายังรู้จริงๆทำไมต้องเรียกชื่อว่ารถพุ่มพวง ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกโอปป้าหน่อยขอกินโอเลี้ยงแกรอนสักแก้วด้วยครับแล้วก็แวะมาซื้อขนมจีนกับผักต่างๆไปกินเป็นกับแกล้มด้วยจอน้องชาวมเอาไปกินด้วยดีกว่าหอมหอมเหม็นเหม็นแบบนี้แหละสะใจมากมาถึงบ้านปุ๊บคุณเป็นก็เกะกุ้งปั๊บอาหารทะเลสดมากดูไข่ปูนี่สิแดงแดงยอมยอมปูตัวละสิบบาทเองคุ้มมากเลยจ้าแต่วันนี้โอปป้าไม่กินสดๆนะนำมาลวกให้สุกดีกว่าเดี๋ยวท้องเสียอากาศมันร้อนเทปลาหมึกลงไปลวกหันมาอีกทีโอ้ยทำไมน้ำดำแบบนี้คุณแฟนต้องลืมเอาน้ำหมึกของปลาหมึกออกแน่นอนแต่ไม่กระดับมันนอกเดี๋ยวจะโดนด่ากลับดังนั้นเรามาตำทะเลรวมมิตรดีกว่ามีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปโคเรโคเรให้มันเข้ากัน รสชาติไม่ต้องพูดถึงมันแซ่บอยู่แล้วจ้าน่ากินบ่หิวข้าวบ่ Let's go ฉัน eating โอปป้าพากิน เมนูวันนี้ตำทะเลรวมมิตรมามากินกันเลยทุกคน วันนี้ใส่ขนมเส้นด้วยจ้า อืม แซ่บมากอืมอร่อย ทะเลก็สดสด โอ้ดูนี่ดูนี่ทุกคน ปู มีไข่ด้วยจ้า อืม ดูปูดูปู อืมอร่อย อืม ว้าว ซอส อืมกินปลาหมึกด้วยจ้า ถั่วพลู หนังไก่ทอด ต้องกินผักสดด้วย ทุกคนอันนี้ ผักนี้ชื่ออะไรนะครับ กินได้เหรอ อืมเอากันม้วนม้วน อืม โอ้โอปป้าชอบกินขนมเส้นด้วย นี่นี่ว้า จ้า ปลาหมึกกับขนมเส้น แล้วก็ <coughs> อันนี้ ผักชะอม อืม กลิ่นมันหอมหอม อืมอืมอืม อืม เจ็บเจ็บ น้ำชม เจ็บปังมาก อืม น่ากินบอหิวข้าวบอ ว้า โอ้맛있다อืม อืม ว้าข้างใน มีเยอะมาก ตำทะเลก็ต้องกิน รสชาติเผ็ดๆนิดนึงนะครับ แซ่บมาก อืม นี่ ขนมเส้นอืม ว้า กุ้งสุก พอเร็วพอเร็วตำทะเลรวมมิตรเซฟเซฟอร่อยบ่